โอเคนะฮะ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมจุงฮงซีเฮนนะ กับ <coughs> เกม Minecraft ใน map นะฮะ ใน map ที่ชื่อว่า World in a Jar นั่นเองนะครับ ก็ คือจะมาเล่น map สักหน่อยนะ โอ้ลดไปหัวใจหนึ่งเลย อืม อยากให้มันมีสีสันขึ้นก็ต้องเล่น map นะครับผม แค่ คือ map นี้เห็นคนเล่นกันเยอะนะครับ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะ แต่นี้โหลดมาจากเว็บนะครับ เว็บชื่อเอ่ออะไร เอ็ม ซี พี อี university dot com นะ อะไรนั่นนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะตัดไม้เลยละกัน อืม สี่ห้าหกเจ็ดแปดด้วยนะครับ โอเค สังเกตดูว่าอยู่ดีๆอะไรอะตรงไอ้ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงช่องเก็บของอะไรพวกเนี้ย มันมันยาวขึ้นปะ นะ มันยาวขึ้นปะ คือมันยาวขึ้นนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับค้างอีกแล้ว มันค้างบ่อยมาก ไม่รู้เป็นอะไรนะ หรือว่าเป็นเพราะ texture pack หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราขุดลงล่างเลยนะ นี่ stick stick อืม จะไม่พูดอะไรมาก เราจะลงไปขุดทันทีนะครับ ก็คือผมอันนี้ผมใช้ texture pack พี วี พี นั่นเองนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันเป็น texture pack กับการต่อสู้นะ ก็ ไม่รู้สิ มาใช้กับ Survival นี่มันจะเหมาะกันหรือเปล่านะครับ แต่ขุดลงไปยังไม่เจออะไรเลย คือก็เจอฐานแล้ว เจอฐานแล้ว เจอฐานแล้วเย่ โอเค เดี๋ยวขอปักทอสก่อนแป๊บ โอเค อุดตรงนี้ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวลองขุดลงไปข้างล่าง นะ โอเค เจอฐานอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ไม่ได้พูดใน เอ่อ อะไรอะ ไอพวก เล่นเกมมานานอะใส่แต่เพลงฮังเกอร์เกมใช่ไหมครับ ก็ พูดแล้วนะ ซีรีส์ใหม่คือ World in a Jar แล้วกันเนาะโอเคครับ คิดว่าอยากเล่นก็เล่นเลย ไม่รีรอ ครับ ก็ สำหรับใครที่อยากได้ map เนาะ ก็ก็แนะนำว่าให้ไปโหลดเองดีกว่านะครับ นะ หรือว่าหรือว่าถ้าจะขอ map ผมที่ผมเล่น แล้วก็ อัพลง Dropbox อะไรพวกนี้นะผม บอกตรงผมอัพลงไม่เป็นนะเออเศร้าเปียบ รู้สึกว่าจะทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับแค่ทำได้เท่านี้ก็ดีใจนะ แนะนำให้ไปโหลดเองนะพิมพ์ใน Google Minecraft PE Map แค่นี้ก็เจอแล้วครับ <coughs> นะ อืม รู้สึกมันค้างๆไหมครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าค้างขออภัยนะครับอาจจะเป็นเพราะ Texture Pack หรือเปล่า นะผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอปักทอสนะมันมืดมาก ใช้ Pickaxe Wood ให้คุ้มค่า ให้มันคุ้มค่า นะ แล้วก็ quest สำหรับ World in the Jar นี่ก็มีเพียบเลยหลังจากที่ผมไปอ่าน ใน ในเว็บที่มันบอกว่า เอ่อสำหรับดาวน์โหลด in a jar นะครับ โอ้โห quest แม่งโคตรเยอะเลย quest แม่งโคตรเยอะเลย ผมจะเลือกมาสิบ quest ละกันแต่ไม่รู้ quest อะไรกันแน่นะรอดูได้นะครับผม โอเคเดี๋ยว โอเคเจอถ่านอีกแล้ว เราเราจะขยายพื้นที่ตรงนี้ให้มัน กว้างๆหน่อยนะ เออ คือตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็พูดแต่เรื่องในเกมส่วน <coughs> เรื่องชีวิตส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะจะจะอีกแล้วจะขุดลงไปเลยดีไหมโอเคขุดลงเลย นะ ขุดลงให้ถึงจุดจุดจุดล่างสุดนะ ที่มันเป็นกระจกนั่นไงกูว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ นะครับ คือพอขุดปุ๊บค้างปั๊บมันเพราะ texture pack เหรอเนี่ย นะ โอ้กึสโอเคเราเจอ diamond แต่เรายังไม่เจอเหล็กอืมทำดีมากนะครับ ทำดีทำดีพวกทำดีพวกเจอถ่านอีกแล้ว โอ้ค้างบ่อยนะเนี่ยฮะ ผมรู้สึกว่าการขุดตรงขอบขอบมันจะเลวร้ายมากเนี่ยดูตรงขุดคนขอบนะครับ ตรงขอบตรงข้างล่างเนี่ยเออ เอ้ยไม่เป็นเว้ย ไม่เป็นเว้ยไม่เป็นเว้ย โอเคโอเคโอเค diamond สองก้อนแล้ว redstone redstone โอเคเจอถ่านแล้วเหล็กยังไม่เจอ มันเป็นอะไรของมัน เนี่ย เรายังไม่เจอเหล็กเลย นะ เจอแต่ถ่านบึมเลยทีเดียวเชียว ครับ โอ้ยเจอทองเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและก็เจอ lapis กับ diamond เจอบ่อยเหลือเกิน ผมว่าเหล็กหายากสุด <laughs> แล้วในบรรดา บรรดาแร่นะถ้าใน map World in a jar นะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวค่อยมาขุดละกันเรา ตามหาเหล็กก่อน ว่ามันยังหาไม่เจอสักทีเนี่ย ขุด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 ตรงริมขอบไงว่าแล้วเชียว ขุดจะค้างนะลูกอืมค้างจนได้ นะ โอเคเดี๋ยวเราขุดด้านนี้มั่ง เผื่อจะเจอเจอ diamond เข้าให้แล้วนะ อืมอือหือ โอเคเกิดอาการค้างโอ้ย มันเป็นอะไรของมันโอเคขุดตรงดีกว่าขุดตรงไป ขุดตรงไปเพื่อหาเหล็ก โอเค อุ้ยสวรรค์ส่งเหล็กมาให้เราใช้แล้ว โอเค เยี่ยมเลย เหล็กเยอะไม่ใช่เล่นนั่นเนี่ย นะ โอเค คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงแมงมุมนะ ก็เดี๋ยวมันอยู่ไหนนี่แหละคือกำลังหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน ของโลกนี้แมงมุมเนี่ย นะ โอเคปักทอสสักหน่อยนะโอเคครับ โอเคครับโอเคครับโอ้เราเราน่าจะเจอกรง spawner ของ ของแมงมุม นะครับโอ้ คือมืดแล้วเนาะปักไฟ โอเคฟูนั้น อ้อแหลก อีกแล้วนะ นี่ใส่ไปให้หมดใส่ไปให้หมด อืม ผมว่าเราจะเจอกรง spawner ของแมงมุมหรือเปล่า เราขอเลาะลัดเลาะรอบบ้านก่อน ลัดเลาะรอบบ้าน อืม ขุดให้หมดเลย <coughs> ช่วงลัดเลาะรอบบ้านครับ โอเค อุ้ย อุ้ยเยอะเยอะกันจริงๆเลยมองอะไรมองอะไรมองอะไร มองอะไรโอ้โห สู้เหรอฮะสู้เหรอ โอ้โหเต็มเต็มนี่ครับปักปักปักทอดไม่ทัน โอเค ค่อยๆสว่างหน่อย โอ้เดี๋ยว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  นี่ นี่ไง นี่ไงโอ้โหเจอ diamond เลยครับ เอ้ยนี่นายโอ้โหเอ้ยนี่นายขอกล่องหน่อยสิ ไปออกไป ไอ้นี่นายเราแค่จะปัก torch เองนะ จะไม่ว่าเราใช่ไหมใช่ไหม คือฉันจะมาเอากล่องแล้วนะ แต่นายไม่ให้กล่องเราก็จะปัก torch ไอ้มันเยอะๆเราจะตายแล้ว โอ้โห my god โอเคกูยอมแล้วกูยอมแล้วโอ้โหถ่านเยอะมาก เดี๋ยว ไว้ค่อยเอาละกัน นะ ไอ้พวกแมงมุมมันทำเราเจ็บแสบมากโอ้ my goodness เออโอ้โห เจอลาวาจังๆเลย โอ้เป็นสิ่งที่ดีมาก นะ เจอลาวาเต็มๆเลยดีมากเลยดีมากเลย โอเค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  ว่า monster คงจะไม่เกิดเนาะ เนาะคงจะไม่เกิดเนาะ ตอนนี้ไม้เราหมดแล้วนะครับเดี๋ยว torch นิดนึง โอเค โอเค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  อืม ให้มันสว่างหน่อยเกาะนี้ นะ มีจุดไหนก็วางจุดนั้น อืมนี่ไงสว่างไหม โอ้ โอเคได้เหล็กมาสิบสี่เต็มที่ได้สิบสี่นี่แหละ เออเราจะทำดาบเอ้ยยังดิทำ pickaxe โอเค เราจะไปขุดเพชรกันแล้วนะครับ เรารอมานาน เราจะได้ เพชรเย่ โอเค ได้เพชรสักที โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว torch torch ไม่มี torch ไม่มี แล้วเหรอโอเคปัก โอ้ lapis เอ้ยไม่ใช่ emerald เราเจอ emerald นะครับผมเอ้ยกรง monster อีกแล้วเหรอ กรง monster อีกแล้วเหรอ อ๋อ เชื่อมต่ออือหือ อุ้ยขนมปัง โดโด โด โดให้หมด เคโลโดให้หมดครับอืม โอ้ข้างล่างนี่มีเพชรแจ่มแมว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดด้วยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันมา แจ่มมากแจ่มแมวเลยครับ ข้างล่างนี้มีเพชรด้วย จะต่อ cobblestone อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเพื่อขึ้นไปดู นะแล้วก็ขุดทิ้งดีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่งลงมาสวย ไม่ได้ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีเราขุดเพชรของเราเราอย่าไปยุ่งของเขา นะ ขุดเร็วทันใจต้อง iron pickaxe ไม่ใช่ละ สิบนาทียังถ้าสิบนาทีก็เลิกอัดนะเอาเอาหอมปากหอมคอ หอมปากหอมคอไม่ไม่นานมากเดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่แหละ นะโอเค โอเคเดี๋ยวปูพื้นด้วยหินก่อนเดี๋ยวมันตกอะไรอย่างนี้ โอ้ลืมเพชรตรงนี้ไปได้ไงเนี่ย ลืมเพชรตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ขุดมาเจอเพชรอีกแล้วรู้สึกว่าร่ำรวยจริงเบย ร่ำรวยมาก ถ่านสักหน่อยก็คงดี ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ได้ของเว้ย เอาของของของไม่ขึ้น โอเคก็เดี๋ยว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 ไว้แค่นี้กันหรือเปล่า โอเคสิบสามนาทีแล้วก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะไว้เจอ กันคลิปหน้าละกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์แชร์นะครับเป็นกำลังใจหน่อย นะ โอเคสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ